โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมSoulLand Magic นะครับหรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำเนาะว่าเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟแท้ครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เรียกได้ว่ามหากาพย์สรุปกิจกรรมตัวของรถไฟฟ้าเนี่ยติดบั๊กหรือไม่ติดบั๊กเนี่ยยังไม่จบนะเพราะว่าในคลิปที่ผมเพิ่งลงไปครับก็มีเพื่อนๆบางคนมาคอมเมนต์เหมือนเดิมว่ามันไม่เกี่ยวกับบั๊กหรือไม่บั๊กครับมันต้องเล่นไปถึงบทที่8แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนครับว่าก็มีเพื่อนๆบางคนเขาอยู่บทที่14ก็ติดบั๊กเข้าใจไหมบางคนเล่นถึงบทที่23เนี่ยก็ติดบั๊กเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าบางคนมันอาจจะมีหรือไม่มีใช่ไหมแล้วในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาพูดว่าสรุปแล้วมันบั๊กหรือไม่บั๊กตามที่เพื่อนๆบอกนะแต่ในคลิปนี้ครับทางแอดมินเนี่ย เขาไหว้วานมาให้ผมลองทดสอบดูหน่อยนะครับเนี่ยก็คือตอนแรกผมถามไปแล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยตัวเกมเนี่ยสรุปมันเป็นอะไรยังไงแอดมินก็บอกว่าอัดคลิปมาทีครับผมก็เลยเอาคลิปนี้ไปให้ใช่ไหมแล้วล่าสุดครับแอดมินเขาทักมาครับว่าสวัสดีครับ รบกวน install หรือว่าลบเกมนะครับแล้วโหลดตรงจาก Play Store ทีครับนะครับแล้วอัดคลิปวิดีโอให้ผมด้วยนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเขาไหว้วานเราแหละว่าให้เราลบเกมนะอันนี้ผมจะลบเกมนะแล้วดาวน์โหลดเกมเนี่ยจาก Play Store อีกรอบนึงนะครับ นะจะดาวน์โหลดให้ดูเลยนะครับดาวน์โหลดใหม่เลยนะสรุปมันขึ้นไม่ขึ้นนะเพราะว่าแสดงว่าทีมงานของเขาก็งงเหมือนกันอันนี้คือเกมนะครับตัวเกมเดี๋ยวผมจะโหลดเลย คลิปนี้คือเอามาลงให้เพื่อนๆดูแล้วก็เอาอัดคลิปวิดีโอเนี่ยไปให้แอดมินแล้วเขาจะส่งไปให้ทางทีมงานอีกทีนึงนะถ้าทีมงานเขาว่าบั๊กหรือไม่บั๊กยังไงเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกบางคนนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ บางคนเนี่ยก็อยู่บทที่14ก็ไม่มีนะขอย้ำเพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยผมเพิ่งลงคลิปไปประมาณ14นาทีอ่ะมีเพื่อนๆมาบอกว่าไม่เกี่ยวกับบั๊กผมอยู่เซิร์ฟเดียวกันกับพี่มันผ่านบท8แสดงว่าอยู่เซิร์ฟเดียวกันกับผมบทที่3ใช่ไอเซิร์ฟที่3ใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยผ่านบท8ใช่ไหมก็คือเจอกิจกรรมแต่นะครับคนที่อยู่เซิร์ฟกันกับผมเนี่ยเห็นไหมอีกคนนึงเนี่ยเขาอยู่บทที่14เขาก็ไม่มีเหมือนกันแล้วก็มีอีกคนนึงอ่ะเหมือนมาคอมเมนต์นะว่า ผมอยู่บทที่23เนี่ยผมอยู่บทที่23ไม่มีกิจเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่บางคนผ่านบท7บท8นะครับแต่บางคนผ่านบท14บทที่23เนี่ยมันก็ไม่มีเหมือนกันเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันไม่ใช่บั๊กมันก็ไม่ใช่อ่ะผมก็เลยถามแอดมินไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าโหลดเกมเสร็จเราเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเข้าไปในเกมใส่ ID ใส่อะไรเนี่ยแล้วก็ ลองดูว่ามันมีกิจกรรมไหมเพราะว่าแอดมินเขาไหว้วานนะขอย้ำนะเขาบอกให้อัดคลิปมาให้ผมด้วยมีหรือไม่มีนะครับผมก็บอกว่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเขากำลังถกเถียงกันอยู่แหละกับทีมงานนะครับว่าสรุปแล้วมันอัปเดตแล้วมันควรจะมีนี่หว่าแต่ว่าถ้าการอัปเดตครั้งนี้เราลบเกมลงใหม่แล้วตัวกิจกรรมมันมีเนี่ยแสดงว่าคนที่ เรียกได้ว่าคนที่ไม่มีกิจกรรมเนี่ยก็ต้องลบเกมไปลงใหม่เหมือนผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการทดสอบแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ได้แบบว่ามานั่งอยากจะแซะใครหรือว่าอะไรนะพอดีเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าบางคนก็มีกิจกรรมจริงๆอ่ะผ่านบท7บท8ก็มีใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยอย่างที่บอกผ่านบทที่14ผ่านบทที่23บางคนมันก็ไม่มีไงเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะนับว่าเป็นบั๊กนะถ้ามันไม่เด้งขึ้นนะ เข้าใจตรงกันด้วยเนาะอันนี้คือมาทดสอบนะ กิจกรรมนี้คือแบบธรรมดาของเกมนี้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าใครที่เพิ่งมาเล่นเกมถังซานภาคหนึ่งเนี่ย การบั๊กนะครับมันเป็นเรื่องปกติของการอัปเดตทุกครั้ง พูดตามตรงเลยนะเกมนี้คืออัปเดตทุกครั้งติดบั๊กทุกครั้งบางทีก็บั๊กตีบวกบ้างบั๊กทีมซ้ำบ้างโหลดเกมเสร็จนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา ID มาใส่ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจำ ID ตัวเองไม่ได้นะผมกรอก ID มั่วนะ ผมกรอก ID มั่วนะครับ เดี๋ยวโหลดเสร็จอะไรเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดหน้าจอให้มันเข้าไปหน้าใส่ ID ก่อนแล้วกัน โอเคไม่ขึ้นให้อัปเดตนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมใส่ ID เลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตปิดหน้าจอนะ โอเคเรียบร้อยครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือผมอยู่เซิร์ฟ3แล้วนะครับเซิร์ฟ3ที่ผมเล่นปกตินะตอนนี้เซิร์ฟ3ปกติที่ผมเล่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาหน่อยแล้วกันมีบางคนบอกว่าเฮ้ย interface มันเปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนภาษานะครับนะขออภัยด้วยผมไม่ได้แบบมาเล่นภาษาอังกฤษไงผมก็เลยไม่รู้ว่า interface แบบพอมันเปลี่ยนแล้วไอตัวของรูปลักษณ์มันเปลี่ยนตามด้วยประมาณนี้นะ โอเค เป็นภาษาไทยแล้วหรือว่าเราต้องเปลี่ยนภาษาเข้าเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่น่าใช่เพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปรอบก่อนน่ะผมก็เข้าแบบเป็นภาษาอังกฤษนะผมเข้าแบบเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เข้าไปในเกมมันก็ไม่มีกิจกรรมเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือเราลองปรับไปเป็นภาษาไทยนะครับ ลองดูซิ ไม่มีครับไม่มีกิจกรรมเห็นไหม ไม่มีกิจกรรมเลย อันนี้คือผมจะถ่ายคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ส่งไปให้แอดมินนะแล้วก็ผมอยากทดสอบอีกอันนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตลองนะ ผมจะลองเปลี่ยนภาษาดูลองเปลี่ยนภาษาแล้วเข้าไปในเกมดูว่ามันเกี่ยวกับภาษาไหมเพราะว่าบางคน iOS เนี่ยมันเข้าเกมไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องภาษาใช่ไหมเราอาจจะเป็นเพราะติดเรื่องภาษาหรือเปล่าก็เลยไม่มีกิจกรรมลองดูนะ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าแบบจากกาวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วก็เข้าไปในเกมดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันมันจะได้ชัวร์ๆไงว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับภาษาด้วย อันนี้เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยนะครับนะ interface ก็เปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีเวนต์นะครับเนี่ยอีเวนต์ผมก็ไม่มีนะเห็นไหม ไม่มีครับไม่มีตัวของกิจกรรมรถไฟเลย แสดงก็คือมันน่าจะติดบั๊กนะครับนะเพราะว่าแอดมินเขาก็บอกว่าให้ถ่ายคลิปไปให้หลักๆก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งดราม่าหรืออะไรครับเดี๋ยวทางแอดมินเขาจะแก้ไขเองแล้วกันเดี๋ยวแอดมินเขาบอกมายังไงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับคลิปวิดีโอนี้ขอย้ำถ่ายเพื่อส่งไปให้แอดมินอะไรประมาณนี้นะไม่ได้แบบว่าถ่ายมานั่งแซะเพื่อนๆหรืออะไรนะเพราะว่าอย่างที่บอกผมก็ นั่งมานั่งแก้ไขบั๊กเหมือนกันเพราะว่า ID ผมอ่ะผมจะรีวิวกิจกรรมรถไฟอ่ะที่มันรีวิวไม่ได้เว้ยเข้าใจไหมคือมันไม่มีกิจกรรมก็เลยแบบต้องทำทุกวิถีทางแหละก็เลยส่งข้อมูลไปให้ทางแอดมินนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นบางคนเล่นบทที่7เล่นบทที่8อาจจะมีกิจกรรมนะครับนะแต่ว่าบางคนเขาผ่านบทที่14ผ่านบทที่23แล้วอ่ะเขาไม่มีกิจกรรมเหมือนกันเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอเกมเขาแก้ไขอีกทีแล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขอะไรยังไงมันติดบั๊กหรือไม่ติดบั๊กอะไรยังไงเนาะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ